บีบไป สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มารีวิวคีมย้ำหัวรีเวทนะครับสำหรับงานอเนกประสงค์งานทั่วไป งานอลูมิเนียมงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับสำหรับช่างมือใหม่ ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาท นะครับ อันนี้เป็นของ PUMPKIN รุ่น PTT เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง นะครับสามารถเปลี่ยนหัวได้สี่หัวนะครับตั้งแต่เบอร์ สองจุดสี่ สามจุดสอง นะครับมันจะมีเบอร์บอกอยู่ อันนี้เบอร์อะไร เบอร์ สี่จุดศูนย์ นะครับอันนี้ สี่จุดสอง นะครับก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ ที่เลือกเอาก็คือเป็นหัวยาวนะครับเพราะว่าบางหน้างานนะครับเช่นงานที่เป็นเหล็ก รางนะครับบางทีเรายิงไม่ถึง ถ้าเราเลือกหัวสั้น นะครับก็ สำหรับงานอเนกประสงค์ทั่วไปสำหรับช่างมือใหม่นะครับก็ควรมีไว้สักตัวหนึ่งนะครับในราคาที่ ไม่แพงมากนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ประมาณนี้ เหล็กตัวนี้ก็ทาง PUMPKIN เขาเลือกคัดมาอย่างดีเลยนะครับ ก็จะเป็น ลายแบบนี้นะครับตัวนี้ สำหรับถอดเปลี่ยนหัว นะครับนี่ แค่หมุนออก นะครับ ก็สามารถเอาไปใส่ได้ ก็ถอดเสร็จแล้วก็เก็บคืนตรงนี้ก็ได้นะครับ การหาย ด้านท้ายก็จะมีตัวล็อกนะครับเวลาเราเก็บ ใส่กล่องคืนนะครับอ่ะมาดูกัน นะครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับกระชับมือดี นะครับ ตรงหัวอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูอ่ะสำหรับ ท่านที่ไม่ทราบนะครับก็หมุนออกเลยได้เลย นี่ประมาณนี้ อ่าเห็นไหมฮะแต่ว่าตอนใส่คืนนะครับบีบบีบด้ามก่อน นะครับเพื่อให้หัวด้านด้านในมันยุบลงไปนะครับถึงจะใส่ตัวนี้ได้ ไม่งั้นมันจะชนกันนะครับอ่ะโอเคก็ ขันล็อกให้เรียบร้อย อ่ะแล้วก็เก็บคืน อ่ะมาดูกันนะครับอันนี้ผมจะทดสอบหนีบให้ดู นะครับเราก็เสียบเข้าไป มานี้ นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ทำการบีบ นะครับบีบ บีบแล้วปล่อยนะครับจริงๆหน้าชิ้นงานเราสามารถกดไปนะครับก็บีบไป อ่านะครับ บีบเข้าไปอีก จนกว่ามันจะขาดนะครับ อ่าได้แล้ว นะครับนี่ ประมาณนี้ นะครับ ก็ปล่อยเศษตัว นั้นออกมาคืนนะครับ ต่อไปลองดู บีบเลยนะครับ ย้ำๆไปเลย เรียบร้อย นะครับอีกอัน อยู่นี่นะครับ นี่จะเป็นเบอร์เล็กนะครับเดี๋ยวไม่ดูเบอร์ใหญ่เบอร์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเบอร์ใหญ่กว่า นะครับ เนี่ย ขนาดต่างกันเลย ก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับใช้เบอร์อันนี้ใช้เบอร์ สามจุดสอง นะครับ บีบไป อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับพอบีบไปแล้วตัวนี้มันก็จะขยายตัวนะครับ มาทำการรัดกับตัวชิ้นงานของเรา โอเคนะครับ สำหรับตัว คีมย้ำของ PUMPKIN นะครับสำหรับงานในส่งทั่วไปก็สามารถ เข้าไปดูรายละเอียดใต้ใต้คลิปได้นะครับในราคาร้อยกว่าบาทหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทนะครับสำหรับช่างมือใหม่ก็ มีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับโอเคนะครับถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ